สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องของKano Model ในมุมมองของ Productivity นะครับ ปกติ Kano Model เนี่ยเราจะใช้ในการออกแบบสินค้าหรือกับบริการว่าอะไรควรจะมีเพื่อสร้างคุณค่าให้กับลูกค้า อะไรควรจะมีเพื่อสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้านะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะใช้ Kano Model มาพูดในมุมมองของ Productivity นะครับว่ากิจกรรมไหนบ้างที่เราควรทำกิจกรรมไหนบ้างที่เราไม่ควรทำเพราะมันไม่สร้าง Productivity ให้กับงานของเรานะครับ ถ้าอะไรที่ทำแล้วไม่เกิดประโยชน์เนี่ยจริงๆแล้วเราก็ไม่ควรจะต้องทำนะครับ แต่ถ้าอะไรแล้วเนี่ยทำแล้วมันยิ่งดีขึ้น ยิ่งเป็นประโยชน์ ยิ่งสร้างผลงาน อันนั้นก็เป็นกิจกรรมที่ควรทำนะครับ ควรส่งเสริมให้มีการทำมากขึ้น เพื่อให้เกิด productivity ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Kano Model นั้นจะมีความเกี่ยวข้อง แล้วก็ พูดในมุมมองของ productivity อย่างไรนะครับ ในลักษณะของ Kano Model นะครับ ก็จะแบ่ง การทำงานออกเป็นซ้ายขวาแล้วก็บนล่างนะครับ ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ด้านซ้ายถ้าผมแปลงในแง่ของ productivity นะครับ ก็หมายถึงว่าการทำน้อยๆ ไม่ต้องทำเยอะนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็คือการทำมากๆ ยิ่งทำมากก็จะยิ่งสร้างผลงานที่ดีนะครับ ส่วนด้านล่างผมหมายถึง output ต่ำๆนะครับ output ที่น้อย คุณค่าที่น้อยนะครับ ด้านบนก็จะหมายถึง output ที่สูง คุณค่าที่สูง ถ้าพูดในมุมมองของ productivity นะครับ productivity นั้นก็จะเท่ากับ output หารด้วย input ถ้า output สูงๆนะครับ แล้วก็ input ต่ำๆ นั่นหมายความว่า productivity เราจะดี ถ้าดูจากภาพตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่มี productivity ดีที่สุดนะครับ แต่ในเวลาการทำงานจริงๆเนี่ย เมื่อเราอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้ว productivity มันสูงนะครับ เราก็ควรจะต้องทำมากขึ้น ทำมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนได้จุดที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือจุดที่มี คุณค่าสูงที่สุดในการทำงาน ขอเริ่มแบบนี้ครับ ในเรื่องของการทำงานนะครับ ในกราฟที่1เนี่ย กราฟสีเทานะครับ เราจะเห็นว่ากิจกรรมไหนก็แล้วแต่ทำน้อย ก็ได้ผลเท่านี้นะครับทำมากก็ได้ผลเท่านี้ แสดงว่ากิจกรรมที่เราทำน้อยหรือทำมากได้ผลที่ไม่แตกต่างกัน แสดงว่ากิจกรรมนี้ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำมากนะครับ เพราะยิ่งทำมากก็ไม่ได้เกิดคุณค่าเพิ่ม การที่เราทำอะไรเหล่านี้มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้สร้างคุณค่าให้เกิดขึ้น เราควรจะต้องทำกิจกรรมเหล่านี้ให้น้อยลงนะครับ ให้น้อยที่สุดนะครับ ในแบบที่1 ในแบบที่2นะครับ ผมมาที่สีส้ม กิจกรรมตัวนี้ถ้าทำน้อยเนี่ย คุณค่าจะต่ำมากๆนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากได้คุณค่าที่สูงขึ้นในกิจกรรมแบบนี้ เราควรต้องทำมากขึ้นนะครับ ทำมากขึ้นจนไปถึงระดับหนึ่งเนี่ย ก็จะเห็นว่า มันไม่ได้ทำให้คุณค่าเราสูงขึ้น ดังนั้นเราควรจะทำในระดับที่พอเหมาะพอสมนะครับ ไม่ทำน้อยเกินไป เพราะถ้าทำน้อยเกินไปเนี่ยคุณค่าหรือ output ของเราเนี่ยจะต่ำมากๆ แต่ถ้าทำสูงเกินไปนะครับทำมากเกินไปจะเห็นว่าบริเวณนี้ทำมากเกินไปก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ไม่ได้เกิดงาน ดังนั้นกิจกรรมลักษณะนี้เนี่ยควรทำในระดับของ standard คือสิ่งที่ต้องทำ และทำเท่าที่มีกำหนดไว้ใน standard นะครับ ถ้าทำมากกว่านี้ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ดังนั้นเราจะทำเท่าที่จำเป็นนะครับ ความหมายก็คือว่าถ้ากิจกรรมเราเป็นแบบนี้เนี่ยยิ่งทำมากก็ไม่ได้ก่อประโยชน์ ควรทำแค่พอดีนะครับ ส่วนกิจกรรมที่3นะครับในเส้นสีฟ้าเราจะเห็นว่าทำน้อยเนี่ยไม่ดี ผลงานต่ำ output ต่ำนะครับทำมากขึ้นเรื่อยๆก็จะดีขึ้นเรื่อยๆทำมากขึ้นเรื่อยๆก็จะดี ถ้ากิจกรรมแบบนี้นะครับ ถ้าเราสามารถทำมากขึ้นไปได้เรื่อยๆเนี่ย ผลงานหรือว่า output ของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ กิจกรรมเหล่านี้นะครับควรส่งเสริมให้มีการทำมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อผลงานที่ดีขึ้น พูดง่ายคือกิจกรรมไหนยิ่งทำมาก ยิ่งมีผลงานมาก กิจกรรมนั้นควรทำเยอะๆนะครับ ในกรณีที่3นะครับ กรณีที่4มีคือเส้นสีเขียว เราจะเห็นว่าช่วงแรกๆเนี่ยทำน้อยๆก็ไม่ได้เกิดผลอะไรนะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ไม่ได้แย่ก็ดีก็มีคุณค่าปกติทำนิดเดียว ก็มีผลงานได้ปกติ ไม่ได้มีความโดดเด่นและไม่ได้มีความแตกต่างอะไร แต่เมื่อไรก็ตามที่เราทำถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ คุณค่าของเราเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้นมาก จะสร้างความประทับใจหรือสร้างความโดดเด่นและแตกต่าง ให้ยอดเยี่ยมขึ้นมาเลย แบบนี้เนี่ยคือกิจกรรมที่เราทำเพื่อสร้างความแตกต่าง หรือสร้างให้เกิดคุณค่าระดับสูงขึ้นนะครับ เป็นกิจกรรมที่ควรหาให้เจอแล้วก็พัฒนาให้ทำได้มากขึ้นนะครับ เพราะการที่เราเจอกิจกรรมแบบนี้นะครับ นั่นทำให้ productivity ของเราเนี่ยสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ output จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว กิจกรรมเหล่านี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่สร้างความแตกต่างให้กับบุคคลให้กับกิจการได้นะครับ นี่คือกรณีที่ 4 ในกรณีที่ 5 เป็นกิจกรรมที่เราต้องพิจารณาให้ดีนะครับ คือการที่ทำน้อย ก็จะได้ผลงานที่มากอยู่แล้วนะครับ แต่การที่ทำมากเกินไปเนี่ยจะยิ่งทำให้ผลงานแย่ กิจกรรมแบบนี้มันมีไหม เช่นผมยกตัวอย่าง กรณีที่เราไปดูแลลูกค้าเนี่ย ถ้าเราดูแลในระดับที่น้อยเหมาะสมนะครับ ลูกค้าก็จะประทับใจ ลูกค้าก็จะพึงพอใจ แต่เมื่อไรก็ตามที่เราทำมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย จนเกิดความรำคาญ เกิดความไม่พอใจเนี่ย ยิ่งทำมากลูกค้าก็จะยิ่งไม่พอใจ คุณค่าของการทำงานของคุณนั้นยิ่งทำมาก กลับยิ่งตกต่ำลงไป นะครับ ยิ่งตกต่ำลงไป ดังนั้นกิจกรรมแบบนี้เนี่ยต้องหาให้เจอแล้วก็อย่าทำมากเกินไปนะครับ ก็คือยิ่งทำยิ่งสร้างผลงานที่แย่ลง จะเห็นว่า ทั้งหมดที่ผมพูดมาทั้ง 5 เรื่องเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรารู้ว่าอะไรที่เราควรทำ อะไรที่เราไม่ควรทำสิ่งที่เราควรทำก็คือทำแล้วคุณค่าหรือ output เนี่ยสูงขึ้น แต่สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือทำแล้ว คุณค่าไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ คุณค่าไม่ได้เกิดขึ้นและบางครั้งเนี่ยคุณค่ากลับลดลงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าเราหากิจกรรมทั้ง 5 เหล่านี้เจอเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเราควรโฟกัสกับงานไหนของเรา เพื่อให้เกิด output ให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้ input เนี่ยให้น้อยหรือว่าเหมาะสมนะครับ ลองปรับดูนะครับ วิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการของ Kano Model เพื่อจะดูว่า productivity ของเรานั้นจะมากหรือน้อย ไม่ใช่ว่ายิ่งทำอะไรมากๆแล้วก็จะได้ผลมากนะครับ บางงานทำหรือไม่ทำก็ไม่เกิดประโยชน์ บางงานยิ่งทำมากยิ่ง productivity ลดลงนะครับ ลองฝากดูครับ